ก้อยเหนียวว่าซั่น ได้มากพอได้กินอยู่ครับนะคุณ อีคุณไข่มานอนเนาะ ตัวเอฟแล้วตัวเอฟเลย เป็นยังไงครับ ต้มแซ่บๆครับใส่หมดแดงครับ เราขาวจากเบรก สลบครับฮอนแดด โอ้โหเขาจัดการครับ ปลาตองเขา ทำไงไง เฮ็ดเปียดเปียดอยู่ครับนะ เหลือเนี่ยครับ ต้มเนาะใส่ต้ม ขันตั้งน้ำมาแล้วกัน หลายเติบครับ หัวก็มาแล้วครับ เหนียวได้เราเก็บ
เอาตายแล้วครับบัด ไม่ตายก็ยังแล้ว ก้อยขาดว่า
คาดว่าครับ
เนี่ยเหนียว
ครับแขนคักเนาะครับ คือแล้วเอาไปใส่ต้มมั่มัน นี่ครับ หาหมดแดงยักน้อยครับไปใส่ต้มนะครับนี่ ก้อยเขาพร้อมแล้ว แอดมินก็จัดเลยครับ ไม่ได้เบิ้งหน้ากล้องครับ จะงวยหน้างวยหลังมาทางใดเนี่ยนะครับนะจังหวะนั้นก็ขออภัยแล้วกันนะ แอดมินก็ ถ่ายแบบ ลุยไปเลย สาวเงาไปเลย นะก้อยปลาแล้วบัดนี้ ปรุงเรียบร้อย มื้อเสียบมื้อนี้ก็เสียบมื้ออื่นเท่านั้นแล้วครับเนาะ อ่ะหอมใส่บัดนี้ ต้มปลาก็เรียบร้อยแล้ว มาโคเล่แล้วครับบัดนี้มา ดูรักอนามัยครับโรงพยาบาลนะครับมา อร่อยถูกรักอนามัย
เป็นอยากกินซื้อ เป็นอยากกินซื้อ
มันหิวมันหิว
เออหิว
อ่ะ โอ้ แก่เราจะเบรกเด้ครับ40ครับ40ใส่ยักบาทครับ ลองข้อนี่เอ้ย มื้อนี้เป็นมื้อนี้ครับ
น้องเปียก
เดี๋ยวจะเพิ่มดู เมียนบ่ ดูบ่
เปียเลย
แซ่บครับแซ่บโอ้ย